ขอกราบงามๆ3ทีให้กับแซ็ค สไนเดอร์นายสุดยอดจริงว่ะ เฮ้ยสวัสดีทุกคนสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อย่างที่รู้กันผมจะมารีวิวคุยความรู้สึกหลังดู Zack Snyder's Justice League กันครับผมมีใครสมัคร HBO GO เพื่อดูหนังเรื่องนี้บ้างยกมือขึ้นหน่อยผมเนี่ยมีความโชคดีนิดนึงที่บ้านใช้ทีบอร์ดแบนนะฮะมันพ่วงกับ HBO GO อยู่แล้วเสียรายเดือนประมาณเท่าไหร่วะจำไม่ได้งั้นก็เลยได้ดูเลยนะครับอันนี้ไม่ได้โปรโมทให้นะมันพ่วงไว้ขอเกริ่นสักนิดแล้วกันนะครับสำหรับหนังฮีโร่ Justice League จากทางค่าย DC เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันที่ฉายทางโรงภาพยนตร์เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ชอบหรือว่าเกลียดนะ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็ชอบนะครับแค่ดาราแค่ฉากแอคชั่นแค่ฮีโร่ตัวท็อปๆที่แบบรู้จักมาตั้งแต่เด็กแบทแมนซูเปอร์แมนเดอะแฟลชอะไรอย่างเงี้ยมารวมด้วยกันนี่ก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็มีอารมณ์ร่วมแล้วนะครับแม้ว่าจะมีฉากอีหยังเยอะ แล้วก็โทนเรื่องที่เปลี่ยนไปแบบไม่คุ้นเคยนะครับกับการเข้ามาของผู้กำกับอย่างจอร์จวีดอนที่มาทำแทนแซ็ค สไนเดอร์มันดูแล้วเหมือนให้อารมณ์ไปทางแบบว่าหนังแบบอะไรอเวนเจอร์ของมาเวลใช่ไหม มันเปลี่ยนไปในโทนแบบว่าสดใสแล้วก็ดูยิงมุกตลกขำๆตลอดเรื่องนะครับซึ่งอาจจะไม่ชอบทางนี้แต่เอาภาพรวมเนี่ยก็ยังรู้สึกชอบนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมีข่าวว่าแซ็ค สไนเดอร์เนี่ยแกมีเวอร์ชั่นของแกนะครับแล้วก็จะได้กลับมาทำในรูปแบบต้นฉบับในสิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอนะครับสิ่งที่เขาคิดออกมาซึ่งแตกต่างจากวิสัยทัศน์ของจอร์จวีดอนให้ไม่ได้รับชมในทางสตรีมมิ่งเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าเนื้อเต้นสัสๆอยู่เหมือนกันนะฮะอยากจะดูเหมือนกันว่าไอ้ฮาที่เขาโม้กันว่าไอ้เวอร์ชันแซ็ค สไนเดอร์คัตเนี่ยเอ้ยมันดีมันมีอยู่จริงแล้วมันดีกว่าของจอร์จวีดอนด้วยมันจะขนาดไหนนะฮะ ทีนี้ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับชมเลยแล้วกันนะครับ เป็นยังไงส่วนตัวนะฮะสำหรับผมจะเหลือเหรอฮะ ขนาดเวอร์ชั่นไอ้จอร์จวีดอนเนี่ยที่คนแม่งไม่ค่อยชอบกันนะผมยังชอบอ่ะแล้วเวอร์ชั่นนี้มันดีขึ้นแบบนี้ก็โคตรรักเลยนะใช้คำว่าโคตรรักเลยไม่ได้ชอบธรรมดานะรักเลยแม่งหนังโคตรดีงามจริงว่ะเป็น4ชั่วโมงที่รู้สึกว่าอิ่มหนำสำราญครับต่อให้ 6-7 ชั่วโมงเนี่ยกูว่ากูก็ไหวนะดูทั้งคืนแม่งก็รู้สึกว่ามันดีแล้วก็เพลินจริงๆครับสบายอ่ะถ้าทำแล้วมันดีแบบนี้แม่งรู้สึกว่าแม่งมันดูได้ทั้งคืนแล้วดูจบเนี่ยรู้สึกว่าแม่งอยากให้แซ็ค สไนเดอร์เนี่ยมาสานจักรวาลของ DC ต่อจากนี้เหลือเกินนะครับเพราะว่าตอนนี้จักรวาลหนัง DC ทาง Warner นี่ก็ทำแบบระส่ำมากเลยแม่งเดี๋ยวออกเรื่องนั้นย้อนจักรวาลเดี๋ยวแม่งทำโลกคู่ขนานเดี๋ยวทำที่ไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลหลักเยอะแยะอีรุงตุงนางไปหมดมันทำให้ดูแล้วเนี่ย มันเละๆไปแล้วนะจักรวาล DC เนี่ยอยากให้กลับมาแบบเอ้ยมาฟื้นฟูอะโอ้โหดูดิเนี่ยในเวอร์ชันของแซ็ค สไนเดอร์เต็มๆเนี่ยโอ้โหทำแบบนี้นะฮะเสียดายนะถ้าไม่ได้ไปต่อนะถ้าจะไปทำ เน้นแต่หนังเรื่องเดี่ยวๆของตัวเองอะไรเงี้ยอย่างที่เป็นข่าวของ Warner เนาะเพราะพี่แกเนี่ยก็วางโครงเรื่องแล้วก็วางตัวร้ายอย่างดาร์กไซด์ไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลย ก็ดูดิโอ้ยถ้าให้คะแนนนะผมจำได้ว่า แซ็คJustice League เวอร์ชันเก่าเนี่ยผมก็ให้ตั้ง8แล้วนะผมชอบไอ้เวอร์ชันนี้ก็คงจะให้10ไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะแล้วก็แบบสมคำร่ำลือแล้วก็อย่างที่แกโม้ไว้จริงๆว่าของแกเนี่ยดีกว่าของจอร์จ ชอบครับ ทีนี้ขอพูดเพิ่มเติมนะครับมาเมาส์มอยกันต่อนะครับว่ามีอะไรหลังจากที่ดูเวอร์ชั่นของแซ็ค สไนเดอร์นะครับพูดถึงเนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับเนื้อเรื่องเนื้อหาแก่นเรื่องหรือว่าพล็อตเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชันภาพยนตร์ที่ฉายโรงที่เราได้ดูนะมันก็คือเดิมนะครับกับการที่โลกจะต้องเผชิญหน้ากับสเตเพนวูฟที่มาตามหา Master Box 3กล่องในโลกเพื่ออัญเชิญลูกพี่อย่างดาร์กไซด์มายึดบัลลังก์อะไรอย่างนี้เนาะเหล่าฮีโร่ก็ต้องร่วมมือกันปกป้องโลกฮะแต่ที่เปลี่ยนเลยแล้วก็เห็นได้ชัดเลยก็คือวิธีนำเสนอนะครับซึ่งในรูปแบบของแซ็ค สไนเดอร์เนี่ยแตกต่างจากจอร์จวีดอนที่มาแก้งานของเขาอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับไล่ตั้งแต่การเรียบเรียงเรื่องใหม่ตัดต่อใหม่ยกแผงเปลี่ยนดนตรีแทบจะหมดเลยใส่ footage ที่แบบว่าไม่เคยได้เห็นจากเวอร์ชั่นของที่ฉายโรงภาพยนตร์เข้าไปอีกซึ่งระหว่างดูเนี่ยชัดเจนมากๆเลยว่า feel อารมณ์ที่ได้จากการดูเนี่ยมันแตกต่างกันมากเลยของจอร์จเนี่ยมันจะดูแบบชิลๆแล้วก็สไตล์แบบคล้ายๆของ a อเวนเจอร์ซึ่งมีมุกตลกมีความเฮฮาแล้วก็มีอะไรระหว่างทางอะนะที่แบบมันรู้สึกว่าชิลๆผ่อนคลายอะเอาใจแบบเด็กดูเอาใจคนดูง่ายๆนะพอกลับมาเป็นของแซ็ค สไนเดอร์ต้นฉบับแล้วก็มันค่อนข้างถูกใจอย่างแรงเลยฮะที่ผมชอบ DC กว่ามาเวลเล็กๆเนี่ยก็คงจะเป็นตรงนี้เลยแหละที่รู้สึกว่าเอ้ยเรามีอายุเราจะชอบความจริงจังครับความเครียดความ dark ความหม่น แล้วก็เนื้อหาที่มีปรัชญาสอดแทรกเข้ามาคือแบบโลกมันกำลังจะโดนศัตรูต่างดาวมาบุกมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหมัน สิ้นหวังอะไรอย่างนี้ดีนะจะมางวงยิงมุกมาฮาระหว่างภารกิจเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะจะเห็นได้เลยว่าเวอร์ชั่นของแซกเนี่ยแทบจะตัดไอ้มุกแบบกะโหลกกะโหลกหรือว่ามุกแบบไร้สาระในการสนทนาในการคุยกันนะออกแทบจะหมดเลยนะจะมีเล็กๆน้อยๆที่ใส่เข้ามาอย่างเรื่อง เดอะแฟลช มั้งที่แบบว่าโผล่มาแต่ละฉากจะมีแบบคุยแบบแนวแบบเขาเป็นเด็กหน่อยอ่ะอันนี้ก็ยังแบบพอดีพอดีนะไม่ได้มากหรือว่าน้อยจนเกินไปผมว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนี้แหละที่รู้สึกว่าชอบกว่าของจอร์จชัดเจนเลยแล้วแบบหลายๆฉากทั้งฉากแอคชั่นหรือว่าฉากซีนเท่ๆที่เราเคยได้เห็นมาแล้วในโรงภาพยนตร์ แซ็ค สไนเดอร์เนี่ยปรับมาให้เราได้เห็นอีกครั้งเนี่ยมันก็ยังทำให้รู้สึกว่าขนแขน stand up ขนดากลุกเล็กๆเหมือนเดิมอะแค่ดนตรีบรรเลงนี่ก็ทำให้แบบโอ้โหมัน feel แตกต่างกันชัดเจนมากเลยนะดนตรีบรรเลงนี่ยกนิ้วให้ว่าดีมากครับเวอร์ชั่นนี้มันบิ้วอารมณ์ร่วมแบบรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สเกลแบบ มันเป็นสเกลที่แบบว่าใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมชอบมากๆเลยนี่แหละแฟน DC น่าจะชอบนะกับการมาทำของแซ็ค สไนเดอร์ที่มันมีโทนอารมณ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมๆอย่างที่ DC เขาพยายามทำมานี่แหละ DC มันต้องแบบนี้ความเครียดหรือว่าโทนหม่นๆหรือว่าโทนอารมณ์ที่แบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบมาเวลผมว่าไม่น่าจะชอบเท่าไหร่นะ <laughs> ซึ่งตาจอร์จเนี่ยจอร์จวีดอนเนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้มันเป็นแบบสไตล์แบบ mass กับคนดูเยอะอะซึ่งอาจจะไม่ถูกใจแฟน DC ภาพยนตร์สักเท่าไหร่ในตอนนั้นเนาะแล้วมันก็ตัดอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่ารายละเอียดออกไปเยอะทำให้มันดูขาดๆนะครับแล้วหนังมัน2ชั่วโมงเนี่ยตรงเนี้ยกลับกลายเป็นว่ามาทำแล้วมันก็ดีขึ้นเลยทีนี้ปัญหาคืออยากรู้เหมือนกันว่า footage ของจอร์จวีดอนเนี่ยที่โดนแซ็กลบออกไปเนี่ยมีฉากไหนบ้างนะใครจำได้บ้างเพราะเห็นข่าวบอกว่าแซ็ค สไนเดอร์จะไม่เอา footage ของจอร์จวีดอนไว้เลยนะเขาจะ ลบทิ้งทั้งหมด เขาไม่ชอบนะว่างั้นมันมีฉากไหนบ้างแม่งผมจำแทบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าดูไปตั้งนานแล้วอะเนาะ อยากรู้เหมือนกันนะฮะส่วนในเรื่องฉากใหม่ๆนะ footage ที่แซ็ค สไนเดอร์ใส่ฉากของเขามาอันนี้ผมว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ เอาข้อดีก่อนนะครับแน่นอนละครับทำให้เรารู้สึกได้รู้จักเรื่องราวของฮีโร่ที่ไม่ได้มีหนังเดี่ยวมาก่อนมากขึ้นนิดๆนะอย่างพวกไซบอร์กอย่างเดอะแฟลชอย่างอควาแมนอะไรอย่างเงี้ยมี airtime เยอะขึ้นครับ ได้รู้เรื่องราวส่วนตัวได้รู้ปมปัญหาชีวิตของพวกเขามากขึ้น ก็ตอนที่เวอร์ชันภาพยนตร์เนี่ยมันมีแค่2ชั่วโมงเวลามันน้อยเขาก็เลยแบบไปเล่นแบบ โครงเรื่องหลักๆเลยดังนั้นเนี่ย หลายๆคนก็จะบ่นว่าทำไมไม่ทำหนังเดี่ยวของพวกแม่งมาก่อนทำไมรีบรวมกันจังอะไรอย่างเงี้ยพอมาดูแบบเนี้ยก็เข้าใจว่าเอ้ยทำแบบนี้มุกนี้มันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจะทำให้คนเนี่ยสนใจฮีโร่เหล่านี้มากขึ้นแล้วก็ได้ทำหนังเดี่ยวทีหลังไง ทำแบบนั้นได้ก็จะได้ไม่ซ้ำรอยของมาเวลด้วยอะไรแบบนั้นนะแต่มันก็พังไม่เป็นท่าเลยไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะยังไงแล้วผมรู้สึกว่ามันเกลี่ยบทได้ดีด้วยนะคือแบบไม่ได้มีใครเด่นโดดเด่นมากจนเกินไปอะอย่างแบทแมนอะไรอย่างเงี้ยอย่างซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเอ้ยเหี้ยสองตัวนี้แม่งมัน มาแบบเด่นจ๋าเลยอะอย่างเดอะแฟลชเดอะไซบอร์กเนี่ยที่แบบโดนทิ้งโดนทอดทิ้งเนี่ยเฮ้ยเลยกลายมีบทบาทสำคัญเลยนะ นี่ตรงนี้แม่งรู้สึกว่าเขาเฉลี่ยบทได้ดีเลย4ชั่วโมงเนี่ยข้อเสียสำหรับผมนะผมว่าบางฉากที่ตัดออกไปเนี่ยก็รู้สึกว่าทำถูกต้องนะสำหรับจอร์จวีดอนก็น่าจะเอาออกมั่งเหมือนกันใช่ไหมของแซกที่เคยถ่ายไว้ซึ่งตรงนี้บางฉากที่รู้สึกดูไปแล้วรู้สึกแปลนๆก็เยอะอย่างฉากเดอะแฟลชช่วยสาวอะที่กำลังโดนรถชนน่ะแล้วเอาออกมาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าดูจริงๆแล้วมันก็ตลกเหมือนกันนะไอการ slow โอ้โหช้าเวอร์วังอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วแบบ ไปเอาฮอทดอกใส่กระเป๋าอย่างเงี้ยมันดูตลกแบบยังไงไม่รู้เหมือนกันทั้งนั้นที่แบบว่า เราก็ได้เห็นแล้วว่าเอ้ยฉากนี้มันก็มีลูกเล่นเกี่ยวกับเรื่องราวของ เดอะแฟลช ขึ้นมา แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันตลกนะ อย่างฉากตัวร้ายอย่างดาร์กไซด์เคยลงโลกมนุษย์มาแล้ว แต่โดนฮีโร่ยุคเก่ายำซะกลับบ้านเก่าไม่ถูกอย่างเงี้ยไอ้ฉากนี้แม่งขำจริง คือตัวร้ายระดับจักรวาล DC เว้ย ที่ยังไม่ได้เปิดตัวให้มาเจอกับเหล่า Justice League เนี่ย เคยโดนอัดน่วมมาแล้ว แล้วมีเหตุผลอะไรว่า พวกฮีโร่ปัจจุบันจะต้องกลัวล่ะ ต่อไปมันก็ไม่น่ากลัวแล้วสิ เพราะมันเคยแพ้มาแล้วอ่ะ มันยังไงไม่รู้อ่ะ มันก็เลยเหมือนแบบตัดไปก็ถูกแล้วเหมือนกันที่โดนอัดเละขนาดนั้น มันก็ยังพอแบบว่าให้มันมีราศีหน่อยนะดาร์กไซด์ในเรื่องของฉากแอคชั่นอันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ดีตั้งแต่ไอ้เวอร์ชันฉายโรงแล้ว ก็มีความอลังการนัวเนียดี ก็ยังมีจุดอ่อนในเรื่องของไอ้อะไรอะ CG ลอยอยู่บ้าง แต่ว่าอย่างว่าแหละ มันก็เป็นปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเนาะ อิ่มดีนะ ได้เห็นฉากหลายๆฉากน่าจะเพิ่มขึ้นมาหลายฉาก มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกยืดยาวมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าห้วนหรือว่าจบง่ายเหมือนเดิมนะ สรุปเลยแล้วกันนะสำหรับ Justice League ไม่ใช่สิต้องเรียกว่าอะไร Snyder Zack Snyder's Justice League ครับ เป็นยังไงสำหรับผมแล้วเนี่ย ก็มันน่าจะดีกว่านี้ถ้าเราได้ดูเวอร์ชั่นนี้แบบครั้งแรกเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่และคนชอบแน่นอนแล้วก็จะทำให้จักรวาล DC เนี่ยไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยผมว่านะแต่พอไม่ได้ดูจอร์จเนี่ยคนไม่ชอบไปแล้ว แล้วพอมาดูเวอร์ชันนี้มันก็อะไรแบบเดิมๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ มันก็แค่เหมือนปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็ได้เห็นวิสัยทัศน์การทำงานของแซ็คว่าเขาอยากจะนำเสนอในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เห็นกันแล้วนะ ซึ่งมันรู้สึกว่าผมถูกใจนะ เสียดายเสียดายจริงๆเลยอะผมรู้สึกว่านี่เป็นภาพยนตร์สตรีมมิ่งที่ดูแล้วรู้สึกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ได้ดูมาเหมือนกันนะสตรีมมิ่งในช่วงหลังที่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย นี่มันรู้สึกว่าคุ้มค่าจริงๆกับการได้ดูนะฮะเสียดายเหมือนกันถ้าได้ดูในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่แรกสเกลแบบจอใหญ่ไม่ได้แบบ 4:3 แบบนี้นะมันก็คงจะดี อันนี้มันสเกล 4:3 เป็นสเกลของการฉายใน IMAX ใช่ไหมแต่เราไม่ได้ดู IMAX เราดูอยู่บ้านนะมันก็เลยรู้สึกว่ามันจอขาดๆนะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะแบบ ถามวอร์เนอร์ว่าทำต่อได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะทำตัวเป็นแบบว่าลืมเวอร์ชั่นของไอ้ที่เคยฉายภาพยนตร์แต่จำเวอร์ชันนี้แทนแล้วก็เอาไปสานต่อเรื่องราวหลังอย่างนี้ก็ดีนะ <laughs> คนก็คิดแบบนั้นได้เหมือนกันนะทีนี้มาคุยประเด็นยิบย่อยกันต่อนะครับว่ามีอะไรน่าคุยบ้างนะครับสปอยเล็กๆแล้วกันนะสำหรับเรื่องราวในแซ็ค สไนเดอร์คัตเนี่ย 1 สเตเพนวูฟ ในหนังเนี่ยดูน่ากลัวขึ้นจริงๆนะมีใส่เกราะคลิกคลิกคลิกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ทรงพลังดีนะครับฉากไปบุกเกาะที่ไปปะทะกับพวกอเมซอนนี่โหดเลยนะฆ่าชาวอเมซอนไปเยอะเลยนะโอ้โห เหมือนทรงพลังดีนะเปิดตัวได้แบบน่าเกรงกลัวเหมือนกันแล้วแบบดูหน้าตาแกก็ตาแกนี่แบ๊วๆเหมือนกันนะน่ารักแอบน่ารักอยู่เหมือนกันนะใครคิดเหมือนผมบ้าง 2พูดถึงแก๊งพวกดาร์กไซด์ครับในเวอร์ชันเก่าเนี่ยเราไม่ได้เห็นดาร์กไซด์สักเท่าไหร่นะในเวอร์ชันนี้เราได้เห็นมากขึ้นนะแล้วก็ได้เห็นพวกสมุนเพียบเลยเหล่าบริวารข้างกายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเปิดตัวซะเยอะเลยนะครับเดอทรงเดอศาสตร์อย่างเงี้ยน่ากลัวชิบหายสเตเพนวูฟนี่ยังเป็นแค่ลูกจ๊อกอยู่เลยนะ แล้วไอ้พวกระดับสูงๆนี่มันจะเก่งขนาดไหนนะฮะชอบฉากเปิดตัวดาร์กไซด์มากเลยที่มาคุยกับสเตเฟนวูฟอะที่แบบว่าดาร์กไซด์โผล่ขึ้นมาในสารกัมมันตภาพรังสีอะไรแล้วเป็นปุ๊บขึ้นมานะ แบบเสียงดนตรีแล้วแบบสเตเฟนวูฟต้อง ทรุดลงไปเคารพอะน่ากลัวดีนะแม้ว่าหน้าตาของดาร์กไซด์จะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ผมแอบไปคิดถึงอะไรตัวโลโก้ของลุงโน้ตอุดมอะ <laughs> คล้ายๆเหมือนกันนะจมูกอะไรอย่างเงี้ย ดูใกล้ๆดาร์กไซด์อะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้เทียบกับธานอสเนี่ย ธานอสของมาเวลดูดีกว่านะถ้าแบบเป็นตัวร้ายระดับจักรวาลนะอย่างไอ้ ดาร์กไซด์มันรู้สึกว่าทื่อๆไงไม่รู้เนาะ 3 มาเชียนแมนฮันเตอร์อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับแปลงร่างเป็นแม่ของพี่ซุปฉากหนึ่งเนาะแล้วตอนจบเนี่ยพี่แกไปโผล่ที่บ้านของบรูซเวนอีกด้วยนะเว้ยทำความรู้จักกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับคล้ายๆวิชั่นของมาเวลเหมือนกันนะตัวเนี้ยแล้วแบบในอนาคตอ่ะเดี๋ยวได้เจอกันอีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้มาช่วยกันเอ้ย แสดงว่าเขาถ่ายไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมแต่แบบเวอร์ชันภาพยนตร์ที่เราดูไม่มีเนาะตัวเนี้ยเนาะ น่าจะเก่งไหมตัวเนี้ยใครรู้เป็นแฟนการ์ตูนบอกผมที 4 สงสัยเรื่องลูอิสเลนนะครับแฟนของพี่ซุปเนี่ยนางน่าจะท้องเนาะในเวอร์ชันนี้เราได้เห็นเหมือนมีที่ตรวจครรภ์ด้วยนะครับในห้องของนางอะประเด็นนี้นี่เหมือนไม่ได้ขยี้นะเหมือนแบบให้เราได้เห็นแล้วก็มีซับขึ้นมาแล้วก็หายไป 5 เรื่องของฝันพี่แบทนี่แหละที่เป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะในเวอร์ชั่นแซ็กนี้นะฮะจะได้เห็นว่ามีฉากขยี้อีกหลายฉากเลยนะครับในโลกอนาคตที่โลกจะล่มสลายแล้วซูเปอร์แมนเนี่ยไปอยู่ฝั่งเดียวกับดาร์กไซด์ครับมันเคยมีฉากที่เดอะแฟลชวิ่งข้ามเวลามาเตือนบรูซเวนใช่ไหมว่าลูอิสเลนเนี่ยคือ key สำคัญอะไรอย่างเงี้ย ในเวอร์ชันแซ็ค สไนเดอร์นี้นะครับแม่งมีฉากที่ลูอิสเลนตายด้วยนะอยู่ในอ้อมแขนซุปครับเหมือนร่างสลายและก็พี่ซุปเนี่ยเสียใจมากครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับเรื่องนี้แซ็ค สไนเดอร์อยากเล่าต่อแง่ๆครับคือเหตุการณ์เนี้ยที่น่าสนใจคือมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นในอีกมิติ โลกคู่ขนานหรืออนาคตนั่นเองครับ ถ้าจับอีเวนต์นี้มาเล่าเนี่ยคือสนุกแน่ไม่รู้ว่าชะตากรรมพวก Justice League ที่เหลือรอดในมิติเนี้ยจะสู้กับพวก Darkseid กับซูเปอร์แมนยังไงนะมันเกริ่นไว้แล้วเนี่ยดิกลายมาเป็นความฝันบรูซเวนเฉยเลยนะผมดูในฉากสุดท้ายแม่งก็เชื่อเป็นตุเป็นตะเลยนะที่แบทแมนเนี่ยรวบรวมพรรคพวกที่เหลืออยู่ในโลกอ่ะมีอะไรมีเมรา มีเดสโตรกมีเดอะแฟลชมีไซบอร์กใช่ไหมเหมือนแบบโอ้โหแบบสู้จนตัวตายอ่ะแม่งอควาแมนวันเดอร์วูแมนตายหมดแล้วเหลือกันแค่นี้อะไรอย่างงี้เนาะพอพลิกมาเป็นความฝันของบรูซเวนในโลกหลัก ฮาเลยตรงนี้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดอะแฟลชที่วิ่งมาเตือนบรูซเวนว่าลูอิสเลนเนี่ยคือ key สำคัญเนี่ยอาจจะมาเตือนให้แบบว่าให้ระวังไว้นะแล้วมาเตือนเพื่ออะไรอ่ะให้เพื่อโลกหลักแก้ไขอดีตได้อะไรอย่างนี้เหรองงๆอยู่เหมือนกันนะสมมุติถ้าไอ้มิติที่เราได้ดูปัจจุบันเนี่ยมันแก้ไขไม่ให้ลูอิสเลนตายได้อะแล้วไอ้โลกมิติที่มีแฟลชหน้าแก่ที่มันวิ่งมาที่มันกำลังเผชิญหน้ากับซูเปอร์แมนแบบ อยู่กับดาร์กไซด์มันจะเปลี่ยนไหมอะตรงนี้นี่มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะขำเดสโตกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดนเล็กลูเทอร์นัดไปบอกว่าแบทแมนนี่คือบรูซเวนแล้วจะไปตามฆ่าแบทแมนใช่ไหมแต่ไอ้โลกมิตินั้นที่เราได้เห็นเนี่ยเดสโตกแม่งไม่ได้ตามฆ่าแบทแมนไปเป็นพวกแบทแมนเฉยเลยไปร่วมมือกับพวกแบทแมนนะนอกจากนั้นนี่ยังมีโจ๊กเกอร์อีกนะเอ้ยจาเร็ดเลโต้มาแสดงไอ้ตรงนี้ก็เซอร์ไพรส์มากเลยนะหัวเราะแม่งโคตรจิตนะ คือแบทแมนเนี่ยไม่รู้จะพึ่งใครแล้วต้องพึ่งโจ๊กเกอร์ด้วยคิดดู <laughs> หมดไพ่แล้วอ่ะโอ้โหแบบหลังพิงฝาสุดๆแม่งอีรุงตุงนางดีนะครับไม่รู้ว่าแซ็คแกวางแผนอะไรไว้นะอยากรู้ไอเดียเหมือนกันว่าเขาอยากจะเล่าในมิตินั้นๆหรือว่าจะเล่าในโลกปัจจุบันที่มันอาจจะไปถึงเวลาในช่วงนั้นที่แบบมันแย่จะต้องมีแก้ไขไอ้เรื่องลูอิสเลนหรือเปล่านี่ต้องติดตามมันต่อไปนะแล้วไม่รู้ว่าหนังเดี่ยวของ เดอะแฟลช จะมี multiverse อะไรมาให้เรารู้ไหมนะฮะติดตามครับ6ครับประเด็นของชุดดำของซูเปอร์แมนเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะฮะซูเปอร์แมนแกกลับไปยานของตัวเองนะครับเพื่อไปหาชุดใส่ครับเดินผ่านตู้เสื้อผ้าคอลเลกชันเยอะเหลือเกินคงเบื่อสีเก่าเห็นชุดสีดำเท่ดีเลยจับมาใส่แค่นั้นเอง <laughs> 7 ฉากที่รู้สึกว่าเท่มากๆอีกฉากนึงที่ผมชอบเลยก็คือฉากที่สเตเพนวูฟอ่ะจะฟันขวานไปที่ไซบอร์กแล้วแม่งซูเปอร์แมนโผล่มารับอ่ะเที่ยวเอาบ่ารับปึ๊ก แล้วก็เป่า ขวานแม่ง แข็งละลายหักเลย <laughs> อย่างโหดแม่งซูเปอร์แมนนี่โผล่มาเป็นเหมือนตัวพระเอกเหมือนพวกไซตามะในวันพันแมนอะไรอย่างงี้มาโผล่มาทีหลังดังกว่าเก่งชิบหายนะฮะสเกลพลังนี่สเตเพนวูฟนี่กระจอกไปเลยอ่ะไกลไปเลยครับซูเปอร์แมนนี่ก็ยังเด็ดอยู่เหมือนเดิมนะเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชันของแซ็ค สไนเดอร์เนี่ยมีตอนที่จบที่เปลี่ยนไปนิดนึงนะ ตอนไคลแม็กซ์เลยเนี่ยตอนฆ่าสเตเพนวูฟอ่ะไอฉากนี้เราจะเห็นมิติที่เป็นวงกลมแล้วแบบมีพวกดาร์กไซด์ยืนอยู่ในวงกลมใช่ไหมที่มันมองลงมาในโลกมนุษย์อ่ะโอ้โหหัวของสเตเพนวูฟเนี่ยกระเด็นเข้าไปในมิตินั้นแล้วก็หลุดไปครับโอ้โหเท่นะตรงนี้ปรับออกมาแล้วแบบรู้สึกว่าเราได้เห็นดาร์กไซด์แล้วก็เดี๋ยวมึงเจอกูแน่อะไรอย่างนี้นะเท่นะครับแล้วเดอะแฟลชเนี่ยก็ได้วิ่งย้อนเวลาด้วยนะเวอร์ชันนี้นะครับเราได้เห็นโอ้โหพลังของเดอะแฟลชนะตอนแรกนี่เหมือนแบบมาเธอร์บ็อกระเบิดแล้วตายกันหมดนะเดอะแฟลชย้อนเวลาให้แบบแก้ไขได้อีกอ่ะ มันก็เปลี่ยนอะไรดีเหมือนกันนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าลูกเล่นเยอะนะเนี่ยแล้วอย่างนี้เดอะแฟลชแม่งก็เทพดีวิ่งแก้ไขได้ตลอดไม่โหดไปเหรอ <laughs> โอ้โหผมพูดคุยมั่วมากเลยคลิปนี้เมาส์มอยมั่วซั่วสไตล์คอเป็นหนังนี่แหละครับเอามาคุยกันหลังดูนะครับแล้วเพื่อนๆมีประเด็นไหนอยากคุยก็เสริมๆมันเข้ามาได้นะครับโอเคก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนที่ donate มาเป็นกำลังใจครับผมวันนี้ครับพี่หนุ่มนะครับผู้สนับสนุนเจ้าประจำของผมเองครับสนับสนุนเข้ามา200 บาทถ้วนนะครับขอบคุณมากๆนะครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวคุยสปอยอะไรแบบนี้อีกหนังเรื่องหน้านะครับเจอกันครับ